พอ มีความปลอดภัยแล้วนะคะวิธีการใช้นะคะอย่างที่นกบอกไปแล้วว่าใช้หยดลงใต้ลิ้นก็ได้เพราะว่ามันง่ายที่สุดเพราะว่าอนูของเขาเนี่ยมันเล็กแล้วเบาบางด้วยเทคโนโลยีที่เป็นลิขสิทธิ์ของ Opulence เท่านั้นทำให้อนูของเขาเนี่ยมันเล็กแล้วเบาบางเวลาเราหยดลงไปใต้ลิ้นเนี่ยมันก็แทรกซึมผ่าน เข้าสู่ระบบหลอดเลือดไหลเวียนได้เลยยังไม่ต้องผ่านกระบวนการย่อยเลยก็ได้สิ่งแรกที่จะได้รับเลยอันดับแรกหลังจากที่เราหยดลงไปใต้ลิ้นก็คือมันจะผ่าน blood brain barrier หรือเขาเรียกว่าระบบภูมิคุ้มกันของสมอง มันจะผ่านเข้าสู่สมองได้เลยไม่ใช่อะไรก็จะผ่านเข้าสมองได้นะคะสมองจะมีตัวที่เป็นจุด คอยเหมือนเป็นตม สมองอะนะคะไม่ให้ใครที่ผิดกฎหมายหรือจะไปทำร้ายสมองได้เพราะสมองของเรามีอันเดียวแล้วอันตรายมากๆนะคะสำคัญที่สุด ในชีวิตของคนเราเขาจะต้องมีระบบ safety ที่ป้องแข็งแรงมากๆนะคะไม่ใช่อะไรจะผ่านเข้าไปได้นะคะเพราะฉะนั้นระบบนี้ต้องแข็งแรงมากๆนะคะแต่ FOL ผ่านไปได้พูดง่ายๆว่าเหมือนมีตั๋วทางด่วน นะคะหยดลงไปใต้ลิ้นปุ๊บยิงตรงเข้าสู่สมองไปช่วยอะไรอ่ะทำไมถึงผ่าน NPN 3 ได้ช่วยในเรื่องของ mental health ค่ะ สารเคมีสารสื่อประสาทที่อยู่ในสมองนะคะจะต้องหลั่งตลอดนะคะเพราะฉะนั้นไปบำรุงระบบภูมิคุ้มกันของสมอง blood brain barrier ช่วยเรื่องของการควบคุมเรื่องของ mental health นะคะสารเคมีสารสื่อประสาทต่างๆในสมองได้รับการบำรุงจาก lignan เลยนะคะได้ถึงเลยนะคะเพราะฉะนั้นคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับหลอดเลือดพวก stroke พวกสมองพวกนี้ FOL จึงเข้าไปช่วยตรงนี้ได้นะคะแล้วก็พอหลังจากเข้าไปได้อีกนะคะก็ผ่านไประบบหลอดเลือดเนาะไปไหนระบบฮอร์โมนเพราะฉะนั้นพวกฮอร์โมนเสียสมดุลพวกวัยทองนะคะไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงเพศชายนะคะฮอร์โมนที่มันเสียสมดุลตัว lignan เนี่ยเขาจะมีหลักสากลทั่วไปเนี่ยเขาจะมีคุณสมบัติเด่นมากๆคือเรื่องของการปรับสมดุลฮอร์โมนเพศ คือเป็นฮอร์โมนทดแทนเพศของเพศสภาพไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเขาสามารถเปลี่ยนแปลงโครงสร้างให้กลายเป็นฮอร์โมนเพศสภาพไม่ว่าจะเป็น ผู้ชายใช้ก็ไปปรับโครงสร้างของฮอร์โมนเพศชายผู้หญิงใช้ก็ไปช่วยปรับสมดุลโครงสร้างของฮอร์โมนเพศหญิงให้กับเราได้คือพูดง่ายๆได้ว่าถ้าเป็นวัยทองผู้หญิงวัยทองเหมือนนกเนี่ยเป็นวัยทองไม่ต้องใช้ฮอร์โมนสังเคราะห์แต่สามารถใช้ lignan ใช้ตัว FOL ทดแทนได้เพราะเป็นฮอร์โมนทดแทนตามธรรมชาติต้องเข้าใจคำว่าตามธรรมชาติเนาะไม่ใช่สังเคราะห์คำว่าสังเคราะห์มันก็ต้องมีผลเอฟเฟกต์ตามมาถูกไหมคะแต่นี่เป็นฮอร์โมนเพศธรรมชาติใช้ทดแทนกันได้เห็นไหมคะสามารถช่วยเรื่องของ mental health เรื่องของสารเคมีสารสื่อประสาทช่วยในเรื่องของแก้ป้องกันพวกโรคออทิสติก แก้ไขปัญหาออทิสติกออทิซึม โรคเกี่ยวกับสมองเห็นไหมคะสารเคมีสารสื่อประสาทได้ช่วยในเรื่องของการป้องกันโรคที่เกี่ยวกับภาวะสมองเสื่อมพวก dementia พวกความจำหลงลืมได้นะคะนั่นจึงเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมเขาถึงผ่าน NPN 3 มาได้เพราะว่าเขาช่วยเรื่องนี้ได้ช่วยลดระดับน้ำตาลควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ช่วยแก้ไขปัญหาเรื่อง ลดอาการปวดได้ไม่ว่าจะปวดภายในปวดภายนอกเป็นแผลเกิดการอักเสบหรือแผลที่มัน injury sudden เกิดทันทีใดมีดสังเกตง่ายๆคือบางคนเกิดมีดบาดหกล้มมีแผลมีเลือดออกก็หยดลงไปสักพักหนึ่งเลือดก็หยุดไหลนะคะลดอาการปวดได้หลายๆคนใช้แก้ไขปัญหาเรื่องอาการปวดได้นะคะเพราะฉะนั้นด้วยคุณสมบัติของเขาอะค่ะนะคะผ่านงานวิจัยมาผ่านการตรวจสอบมาจนได้รับ NPN 3 มานะคะแล้วก็วิธีการกินที่บอกไปแล้วเนาะหยดลงใต้ลิ้นก็ได้ทาเฉพาะที่เฉพาะจุดก็ได้ตรงไหนมีแผลตรงไหนก็หยดลงไปตรงนั้นปวดตรงไหนก็ทาหยดลงไปตรงนั้นนะคะได้หมดเลยนะคะหรือบางคนบอกว่าโอ้ไม่ชอบเลยอ่ะคุณนก กินรสชาติมันแบบมันไม่ชอบฉันไม่ชอบของขมจะไม่กินของขมมะระก็ยังไม่กินเลยไม่เป็นไรค่ะ no problem ผสมในอาหารก็ได้ค่ะนะคะเพราะอะไรเพราะก็ทนความร้อนได้ถึง250องศาถูกไหมคะอ่ะก็หยดลงไปในอาหารได้ในน้ำในเครื่องดื่มอะไรได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มร้อนเครื่องดื่มเย็นนะคะเพราะโดยส่วนใหญ่แล้วเครื่องดื่มพวกนี้อุณหภูมิมันไม่ถึง100องศาอยู่แล้วเพราะมัน drop ลงมาอยู่แล้วพอผ่านจุดเดือดเรามาผสมเนี่ยอุณหภูมิมัน drop ลงไปอยู่แล้วถูกไหมคะผสมลงไปในน้ำในเครื่องดื่มในอาหารอะไรได้หมดเลยเพราะฉะนั้นเห็นไหมคะมันง่ายไหมมันง่ายนะคะเราไม่ต้องไปโอ้ชงในน้ำเย็นนะเราต้องไปชงเฉพาะในน้ำร้อนนะไม่ต้องนะคะเหมือนชาเขียวยกตัวอย่างชาเขียวแล้วกันชาเขียวถ้าเราอยากจะได้สารต้านอนุมูลอิสระในชาเขียวเพื่อให้เทียบเท่ากับ FOL 10 หยดเราต้องกินชาเขียวเนี่ยทั้งหมด50ถ้วยแล้วต้องเป็นชาเขียวเกรดพรีเมียมนะคะชงในอุณหภูมิที่พอเหมาะด้วยนะคะอุณหภูมิที่ต่ำเกินไปสูงเกินไปก็ไม่ได้ดึงค่าสารต้านอนุมูลอิสระของชาเขียวออกมาไม่ได้อีกเพราะฉะนั้นเห็นไหมคะว่า FOL เนี่ยมันง่ายมันที่ทำไมนกถึงเป็น Product Lover ของFOL ของ Opulence เนี่ยเพราะมันทำให้ชีวิตของนกง่ายขึ้น ที่ผ่านมาก็คือนกกว่าจะมาเป็นได้ถึงทุกวันนี้ดูแลสุขภาพตัวเองไม่มีโรคประจำตัวไม่มีปัญหาสุขภาพแข็งแรง Activity ได้ขนาดนี้นกต้องใช้เสียพลังงานเยอะต้องใช้ความรู้ต้องใช้ skill ต้องใช้ทักษะ knowledge ที่สั่งสมมาในเรื่องของศาสตร์การศึกษาด้านพฤกษาเคมีเนี่ยมา 20 กว่าปีนะคะทำมาตลอดอย่างต่อเนื่องแต่พอมาเจอ FOL เนี่ยมันทำให้ชีวิตนกง่ายขึ้น ลดระยะเวลาลดค่าใช้จ่ายแล้วทำให้สุขภาพของเราเนี่ยมันแข็งแรงคงสภาวะได้มากขึ้นและที่สำคัญคือขวดเดียวตอบโจทย์ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้านะคะสามารถใช้ได้ทั้งครอบครัวไม่ว่าจะเป็นตัวนกเองตัวหลานสาวอายุ 13-14 ใช้ได้นะคะตัวคุณสามีผู้ชายก็ใช้ได้ รวมถึงแม้กระทั่งสัตว์เลี้ยงแสนรักลูกของนกทุกตัวนะคะกลุ่ม mammalian เนาะสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมใช้ได้หมดนะคะหมาแมวกระต่ายกระรอกกระแตได้หมดเลยนะคะนกก็ใช้ให้กับลูกสาวลูกชายก็แข็งแรงไม่มีโรคประจำตัวไม่เคยมีปัญหาเรื่องของลำไส้อักเสบอาหารเป็นพิษทั้งที่เป็นซอยด็อกนะชอบไปลาดตระเวน ตามซอยพวกนี้นะคะแต่เขาไม่เคยมีปัญหาเรื่องพวกนี้เลยเพราะอะไรเพราะนกหยด FOL ให้เขากินวันละหยด2หยดเหมือนกันนะคะใช้ง่ายใช้คล่องใช้ได้ ทุกคนในครอบครัวมีปัญหาตรงไหนก็สามารถใช้ได้คนที่ไม่เจ็บป่วยเหมือนนก จำเป็นต้องใช้ไหมหลายๆคนอาจจะมีคำถามนกบอกเลยค่ะว่าสิ่งที่ดีที่สุดคืออย่ารอให้ตัวเองป่วย นั่นคือการ prevention คือการป้องกัน FOL เป็นประตูแรกเป็นด่านแรกที่สุดเลยที่ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยยังคงความแข็งแรงไม่ให้เกิดการเจ็บป่วยไปแก้ไขปัญหาเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระให้กับเราก่อนในตอนแรกคือพูดง่ายๆว่าไปแก้ไขตั้งแต่ต้นเหตุอะ ถูกไหมคะยาเนี่ยก็คือเป็นปลายเหตุคุณต้องสั่งสม การทำร้ายตัวเองการสะสมของสารพิษให้ได้มากพอก่อนนะจนระบบในร่างกายของทำงานไม่ไหวเนี่ยจนก่อให้เกิดโรคก่อนนะถึงจะไปกินยาได้ถูกไหมคะมีไหมคะคุณหมอคะขอกินยาแก้เบาหวานก่อนค่ะยังไม่เป็นหรอกแต่ขอกินก่อนเพราะว่ากลัวเป็นไม่มีหมอคนไหนเขาจ่ายยาให้คุณป้าต้องไปทำลายตัวเองก่อนมานะคะ ให้เป็นเบาหวานก่อนต้องไปทำลายตัวเองจนเป็นความดันขึ้นมาก่อนนะคะคุณถึงจะได้กินยาไม่งั้นไปขอกินไม่ได้นะคะนั่นคือเราต้องเข้าใจก่อนว่ายาทำหน้าที่คนละอย่างกับ FOL เราต้องถามตัวเราเองก่อนว่าเราอยากจะกินยา เพราะเราชอบใช้ชีวิตแบบนี้เราจะทำลายชีวิตเราให้มันแหลกเหลวก่อนนะแล้วเราถึงจะไปกินยาหรือวันนี้เราอยากจะบำรุงรักษาร่างกายของเราให้มันแข็งแรง โดยที่เราใช้ FOL ไปอย่างต่อเนื่องอย่างสม่ำเสมอเพื่อให้เราได้ใช้ชีวิต ด้านสุขภาพด้านอื่นๆไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตอย่างปกติสุขในทุกๆวัน นะคะควบคู่กับการดูแลป้องกันไปก่อนเพื่อไม่ให้มันเสื่อมคือพูดง่ายๆถ้าเป็นนกพูดนกจะบอกว่านก ใช้ FOL ซื้อเวลาแล้วกัน ใช้ FOL ซื้อเวลาการเจ็บป่วยของนกกันแล้วกันนะคะเพราะมันง่ายสุดมันสะดวกที่สุดมันรวดเร็วที่สุดแล้วมันเห็นผลมากที่สุดเมื่อเปรียบเทียบการใช้ชีวิตหรือการใช้สารอาหารมาก่อนหน้านี้ของนกนะคะนั่นก็คือสิ่งที่นกอยากจะแบ่งปันให้กับทุกคนในค่ำคืนนี้นะคะว่าทำไม เราจำเป็นที่เราต้องเลือกใช้สารต้านอนุมูลอิสระนะคะสำหรับคนที่เจ็บป่วยนะคะมีโรคประจำตัวนกเชื่อว่าในห้องนี้อาจจะไม่ได้มีคน 100% ที่ นึกถึงเรื่องของการ prevention เนาะเรื่องของการป้องกันเนาะเพราะน้อยมากคนที่แข็งแรงดีอยู่มักจะไม่ค่อยมองถึงจุดนี้ถูกไหมคะมักจะไม่คิดว่ามันเป็นสิ่งสำคัญที่เราจะให้ความสำคัญพอป่วยปุ๊บเราถึงจะมองหาว่าอะไรช่วยฉันได้วะเนี่ยเพราะฉันทรมานเหลือเกินฉันอยากจะหลุดพ้นนะคะตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นคนที่เจ็บป่วยก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะคะทุกคนน้องอยากจะบอกทุกคนเพราะกว่าเราจะสะสมให้มาเป็นโรคทุกวันนี้ได้เนี่ยเราสะสมมากี่ปีเราใช้ชีวิตมากี่ปีเรากินของที่มันเป็นอนุมูลอิสระสะสมมา ก่อนหน้านี้เราไม่เคยเอาออกเลยและแถมเติมเข้าไปทุกวันเนี่ยเราสะสมมากี่ปีเพราะฉะนั้นจะให้ออกจะให้หายเลยชั่วข้ามคืนชั่ว1สัปดาห์2สัปดาห์มันก็อาจจะเป็นไปไม่ได้เนาะเพราะมันไม่ใช่ยาเทวดานะคะทุกคนร่างกายของเรามันก็มีเสื่อมถอยตามกาลเวลาตามพฤติกรรมการไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตเพราะฉะนั้น เราต้องให้เวลาเขานิดหนึ่งเราต้องให้เวลาของเราเนี่ยได้เกิด มายเนี่ยมันอาจจะต้องใช้ระยะเวลาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะฉะนั้นการใช้ FOL อย่างต่อเนื่องจึงเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะคะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยกลับมาอยู่ในสภาวะที่เขาเรียกว่าสมดุลแล้วกันนะคะเพราะว่าแต่ละคนอายุก็แตกต่างกันเพราะฉะนั้นความเสื่อมของแต่ละคนก็แตกต่างกันนะคะก็สำหรับวันนี้นกก็ให้ข้อมูลไว้เพียงเท่านี้เผื่อมีใครมีคำถามตรงไหนจะเพิ่มเติมขึ้นมาได้หรือสอบถามได้เลยค่ะโอเคค่ะคุณเจี๊ยบขอบคุณค่ะทุกคน
ค่ะขอบคุณค่ะ